ลอสแองเจลิส หก ตุลาคมสำหรับมาร์คเบนฟอร์ดวันนี้เริ่มต้นตามปกติ หลังจากจูบภรรยาและลูกสาวตัวน้อยชาลีบอกลาเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เตรียมตัวไปทำงานและพบกับนิโคพี่เลี้ยงเด็กที่ดูแลเด็กสาวโอลิเววิยอกำลังเตรียมตัวไปทำงานที่คลินิกใกล้เคียงแต่ก่อนจะออกไปเธอโทรหาผู้ช่วยของเธอไบรอย่างไรก็ตามในขณะนั้นเขามาถึงท่าเรือโดยตั้งใจจะฆ่าตัวตายที่ทำงานมาร์คและดิมิทรีหุ้นส่วนของเขาเริ่มติดตามผู้ต้องสงสัยเมื่อผู้หญิงคนนั้นเข้าร่วมกับผู้สมรู้ร่วมคิดเจ้าหน้าที่เริ่ม การไล่ล่าผู้ต้องสงสัยสังเกตเห็นการเฝ้าระวังที่นำไปสู่การไล่ล่าความเร็วสูงที่ท่าเรือไบรส์เตรียมที่จะดึงไกปืนในขณะที่ทั้งเมือง ยังไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นมากเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วและมีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นชีวิตทั้งหมดของเขาฉายผ่านหน้าต่อตาในภาพนี้เจ้าหน้าที่เห็นกระดานที่มีเบาะแสและการเชื่อมต่อจากนั้นเขาก็ซ่อนตัวจากโจรที่ตามหลังเขาจนรู้สึกตัวมากตระหนักว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่ทำให้มืดลงความโกลาหลเกิดขึ้นรอบตัวเขาหลายร้อยคน ได้ชนกันและผู้คนกำลังพยายามหาความช่วยเหลืออย่างบ้าคลั่งเจ้าหน้าที่พบรถของผู้ต้องสงสัย และมุ่งหน้าไปที่รถแต่ผู้หญิงคนนั้นยังมีชีวิตอยู่แต่เธอพูดจาไร้สาระเกี่ยวกับมาที่ตกใจมากทิ้งดิมิทรีไว้ข้างรถและรีบไปหาภรรยาเพื่อดูเธอขณะที่เขาวิ่งไปตามถนนเขาตระหนักว่าสถานการณ์นั้นร้ายแรงก่อว่านั้นมากไฟดับส่งผลกระทบต่อทั้งเมืองและทำให้เกิดการทำลายล้างอย่างกว้างขวางโอลิเวียแจ้งสามีของเธอว่ามีผู้บาดเจ็บหลายร้อยคนถูกนำส่งโรงพยาบาลเธอวางสายและ ดูแลผู้ป่วยเด็กชายคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุอย่างน่าอัศจรรย์วัยรุ่นจำโอลิเวียได้และเรียกชื่อเธอที่สำนักงานเจ้าหน้าที่กำลังถูกรวบระวงอย่างเร่งด่วนและสแตนเวกรายงานข้อมูลชิ้นแรกที่ผู้คนทั่วโลกสูญเสียสติเห็นได้ชัดว่ามีผู้คนหลายล้านคนเสียชีวิตเนื่องจากไฟดับแต่มาร์กกังวลเกี่ยวกับสิ่งอื่นเขายอมรับว่าเขาไม่ได้แค่สูญเสียสติในช่วงเวลานั้นรู้สึกราวกับว่าเขาถูกส่งตัวไปในอนาคตหกเดือนในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน เขาเห็นชัดเจนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาในวันนั้นเพื่อนร่วมงานของเขาสนับสนุนเขาและทุกคนต่างก็แบ่งปันวิสัยทัศน์ของตนเองมีเพียงดิมิทรีเท่านั้นที่นิ่งเงียบระหว่างไฟดับเขาไม่เห็นอะไรเลยมากและเดมิทรีจัดบอร์ดเพื่อรวบรวมเบาะแสและเบนฟอร์อาจจำได้ว่าเป็นชื่อจากวิสัยทัศน์ของเขาเขาเอ่ยชื่อที่ติดอยู่กับเขาดีกิตบอลตามที่เขาพูดชื่อนี้คือจุดที่การสืบสวนควรจะเริ่มต้นโอลิเวียลังเลแต่ในที่สุดก็ตัดสินใจที่จะบอกสามีของเธอเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของเธอ เธอเห็นตัวเองมีความสุขแต่กับผู้ชายคนอื่น มาร์คพยายามโน้มน้าวตัวเองว่ามันอาจเป็นเพียงภาพลวงตาแต่ภาพนิมิตของเขาก็เริ่มเป็นจริงในเย็นวันเดียวกันนั้นนอชาลีให้สร้อยข้อมือแก่พ่อของเธอซึ่งเขาเห็นที่ข้อมือของเขาโอลิเวียต้องพาชาลีไปที่คลินิกเพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวในขณะที่เธอช่วยฟื้นของเล่นชิ้นโปรดของลูกสาวลอยพ่อของเด็กชายที่ได้รับบาดเจ็บดีแลนเข้ามาในห้องหมอตกใจมากเมื่อจำลอยได้ว่าเป็นผู้ชายจากนิมิตของเธอแต่เขาจำเธอไม่ได้ในความทรงจำเขาไม่เห็นใบหน้าของเพื่อนร่วมทาง เขามักจะถูกปฏิเสธในขณะที่เจ้าหน้าที่กลับไปทำงาน โดยไม่คาดคิดเดอะกิบเบนส์เองก็มาที่สำนักงานปรากฏว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เคร่งศาสนาที่นำคัพเค้กมาให้เจ้าหน้าที่และไม่เข้าใจว่าตนควรมีบทบาทอย่างไรในภาวะไฟดับทั่วโลกเจ้าหน้าที่ตรวจสอบดีกิบเบนส์และพบว่าในวันที่เกิดภัยพิบัติคนอื่นที่มีชื่อเดียวกันกับเธอใช้บัตรเครดิตของเธอโดยไม่ชักช้าเจ้าหน้าที่บินไปที่ยูทาห์ซึ่งพวกเขาพบกับนายอำเภอคิงระหว่างการสนทนาหญิงสาวพูดถึงว่าเธอชอบที่ดิมิทรีเห็น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างไฟดับและชายคนนั้นหวังว่ามันคงเป็นแค่ความผิดปกติบางอย่างของคนบางคนในขณะที่เจ้าหน้าที่พยายามค้นหาดีกิบบอนเจ้าหน้าที่ศึกษาภาพวิดีโอแปลกๆชายคนหนึ่งที่ยังมีสติถูกพบเห็นที่สนามเบสบอลมากสังเกตเห็นโรงงานตุ๊กตาที่ถูกทิ้งร้างและเมื่อนึกถึงภาพจากวิสัยทัศน์ของเขาทำให้เขาต้องตรวจสอบอาคารเจ้าหน้าที่ตระหนักในทันทีว่ามีใครบางคนอยู่ในโรงงานแต่พวกเขาล้มเหลวที่จะอยู่ให้พ้นสายตาสัญญาณเตือนดังขึ้นและตุ๊กตาหลายร้อยตัวเริ่มร้องเพลงมากและดิมิทรีพบผู้ต้องสงสัยแต่พวกเขาไม่พบ เห็นหน้าเขา นายอำเภอเคบันเสียชีวิตจากบาดแผลจากสะเก็ดระเบิดดิมิทรีเข้าใจว่าความกลัวของเขาไม่ได้ไร้เหตุผลเขาไม่เห็นอนาคตของตัวเองเพราะวันนั้นจะไม่มาถึงเขาการตรวจสอบโทรศัพท์ของดีกิตบอลให้ผลลัพธ์บุคคลที่ไม่รู้จักที่เรียกว่าผู้ชายที่ไม่ระบุชื่อจากเดอะสเตเดียมฮอลบอกเดมิทรีเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของเธอเด็กผู้หญิงเห็นตัวเองตั้งครรภ์ในห้องอัลตราซาวด์ตามคำแนะนำของเพื่อนร่วมงานเธอจึงตัดสินใจโพสต์วิสัยทัศน์ของเธอบนเว็บไซต์ที่ เอฟ บี ไอ สร้างขึ้นเพื่อรวบรวมความทรงจำโนอาตัดสินใจทำตามเขายังโพสต์ข้อมูลของเขาบนเว็บไซต์โมเซอิกโดยระบุว่าเขาไม่เห็นอะไรเลยคำถามของผู้ชายคนนั้นได้รับคำตอบในเย็นวันเดียวกันนั้นมีผู้หญิงที่ไม่รู้จักโทรมาจากหมายเลขที่ซ่อนไว้และบอกว่าเธอเห็นรายงานข่าวกรองตามนั้นเจ้าหน้าที่จะเสียยอชีวิตในวันที่ สิบห้า มีนาคมที่เรือนจำความมั่นคงสูงสุดในเยอรมนีหนึ่งในนักโทษรูดออฟไกรเดินผ่านสนามหญ้าและคุยกับผู้คุมเกี่ยวกับไฟดับในวันเดียวกันนั้นมากได้รับข้อความจากชายชรา ดิมิทรีพบกับโซอีคู่มั่นของเขาหญิงสาวบอกเขาอย่างมีความสุขว่าในนิมิตของเธอ เธอเห็นงานแต่งงานของพวกเขาในฮาวายและเอเจนต์เริ่มมีความหวังว่า เขาจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเขาได้มากได้รับอนุญาตให้เดินทางไปมิวนิกเขาได้พบกับชายชราแต่ไกสัญญาว่าจะเปิดเผยความจริงก็ต่อเมื่อเขาถูกเนรเทศไปยังสหรัฐอเมริกาและข้อกล่าวหาทั้งหมดที่มีต่อเขาถูกยกเลิกดิมิทรีพบกับเจ้าหน้าที่ศุลกากรจากนิมิตของไกและเขาก็ยืนยันการเนรเทศของชายชรา ความทรงจำนักโทษเก่าได้สิ่งที่เขาต้องการเขาได้รับการอภัยโทษแต่เมื่อถึงคราวให้การเป็นพยานกลับกลายเป็นว่าเขารู้แค่เรื่องอีกาตายและมีความเกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์ด้วยประการใดประการหนึ่งเบนฟอร์ดหวังว่าคำพูดของชายชราจะเป็นประโยชน์บ้างเขาขอให้ฮอกตรวจสอบกรณีการตายของนกจำนวนมากทั้งหมด เจ้าหน้าที่สามารถค้นพบได้ว่าเหตุการณ์ที่คล้ายกันนี้ถูกบันทึกไว้ในโซมาเลียเมื่อหลายปีก่อนมากขอให้ส่งไปที่โซมาเลียแต่หลังจากที่ล้มเหลว ในเยอรมนีคำขอของเจ้าหน้าที่ถูกปฏิเสธจากนั้นเบนฟอร์ดจึงขอให้อันติดต่ออดีต ผู้ต้องสงสัยในคดีแฮก แต่เธอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่กำลังตามหาในที่ผิดและเดมิทรีควรรีบเพราะเขามีเวลาเหลือไม่มากแม้ว่าโอลิเวียจะขอย้ายดีแลนเขาก็ยังถูกคุมขังในวอร์ดแต่เธอไม่สงสัยเลยว่าลอยพ่อของเด็กชายเป็นภัยคุกคามไม่เพียงเตียงกับครอบครัวของเธอเท่านั้นที่รับสายโทรศัพท์ลอยคุยกับเขา ผู้สมรู้ร่วมคิดที่ร่วมกับเขาก่อให้เกิดไฟฟ้าดับทั่วโลกเจ้าหน้าที่ถูกโจมตีสิ่งนี้กระตุ้นให้ ซี ไอ เอ เข้ามาเกี่ยวข้องและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดถูกส่งไปทดสอบเครื่องจับเท็จเพื่อค้นหาว่าเหตุใดจึงมีคนพยายามมอกำจัดพวกเขาหลังจากการสอบสวนรัฐบาลเรียกประชุมเพื่อตัดสินใจว่าจะให้เงินทุนโครงการโมเสอิกต่อไปหรือไม่สแตนเข้าใจว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะรวบรวมข้อมูลได้เพียงพอและพวกเขาต้องปกป้องคดีของตนการพิจารณาคดีของวุฒิสภาเริ่มเวลา ยี่สิบสอง สามสิบ น.ขณะที่มาร์คพยายามหาสิ่งที่น่าสนใจจากภาพถ่ายดาวเทียม ให้เพื่อนร่วมงานพวกเขาพบ เอส ที อาร์ เอส ที อาร์ ทอ เอส ในโซมาเลียฮอกแจ้งเรื่องการค้นพบดังกล่าวให้มาร์คทราบทันทีหลังจากสนทนาเป็นการส่วนตัวกับประธานาธิบดีสแตนพบผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาและบอกมาร์คว่าพวกเขาได้รับเงินทุนแล้วมาร์คโทรหาเจนิสเพื่อบอกข่าวดีและเตือนเธอว่าพวกเขาจะกลับจากวอชิงตันเร็วๆนี้แต่ในขณะนั้นเองเอเจนต์ ถูกโจมตีเป็นครั้งที่สองในรถเสบียงผู้โดยสารสังเกตเห็นเพื่อนร่วมทางที่น่าดึงดูดใจ และเพื่อดึงดูดความสนใจของเธอเขาเริ่มพูดถึงไฟดับในขณะที่เขาพยายามหลอกล่อสาวงามโดยหวังว่าจะล่อลวงเธอไปที่ห้องของเขาเจนิสฮอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพิษในอาการวิกฤตเมื่อได้รู้เกี่ยวกับการโจมตีโอลิเวียพยายามโทรหาสามีของเธอแต่ไม่นานเขาก็ปรากฏตัวที่โรงพยาบาลด้วยตัวเองพร้อมกับเพื่อนร่วมงานเจ้าหน้าที่ไปเยี่ยมผู้เสียชีวิตผู้โจมตีตรวจสอบศพดิมิทรีพบรอยบนร่างกายของพวกเขาคนหนึ่ง มือสีน้ำเงินมาร์คเห็นสัญลักษณ์เดียวกันในความทรงจำของเขาและมันเชื่อมโยงกับไฟดับทั่วโลกดีออร์เซมนแคมโปสชายหนุ่มผู้มีเสน่ห์จากรถไฟได้สิ่งที่เขาต้องการและหญิงสาวลงเอยบนเตียงของเขาแต่ไม่นานเธอก็เริ่มเสียใจกับเรื่องนี้คนแปลกหน้าบอกเธอว่าในวิสัยทัศน์ของเขาเขาเอาชีวิตของใครบางคนและสนุกกับมันลอยจัดงานปาร์ตี้ให้ลูกชายของเขาและนำชุดฮาโลวีนมาให้เขาแต่ทันทีที่ชายคนนั้นเสียสมาธิดิเลน จากไปเด็กชายก็ขึ้นรถบัสคันแรกที่เขาพบและมุ่งหน้าไปยังที่อยู่ที่ถูกต้องดิเลนเข้าสู่ บ้านเบนฟอร์ดที่ไม่ได้รับเชิญเรียกที่นี่ว่าบ้านของเขาดิมิทรีพบมือสีน้ำเงินอีกข้างหนึ่งแต่คราวนี้บนป้ายจราจรตามทิศทางที่ระบุเขาเห็นเครื่องหมายอีกอันและเดินต่อไปตามทางพี่เลี้ยงเด็กโทรหามาร์คและบอกเขาเกี่ยวกับแขกตัวน้อยชายคนนั้นตกใจมากเมื่อรู้ว่าชาลีรู้จักเด็กชายคนนี้ดีแม้ว่าเธอจะไม่เคยพบเขามาก่อนลอยมาถึงบ้านและจำได้ทันทีว่าเป็นคนที่เขาเห็นนอในวิสัยทัศน์ของเขามาร์คก็เข้าใจในทันทีว่าชายคนนี้คือใครและเมื่อโอลิเวียเข้ามาในห้องทุกคนก็รู้สึกอึดอัดตัวแทนก็มาถึงที่บ้านร้าง พวกเขาพบศพหลายศพที่มือเปื้อนสีน้ำเงินกำลังพาลูกชายส่งโรงพยาบาลลอยตัดสินใจกลับบ้านเพื่อพักผ่อนแต่มีคนรู้จักเก่ารออยู่ที่เบาะหลังรถดรไซมอนนักพยาธิวิทยาแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดที่พบในบ้านร้างนั้นฆ่าตัวตายเจ้าหน้าที่ฟิโอนาแบงค์เดินทางมาจากลอนดอนถึงสำนักงานเพื่อนร่วมงานชาวอเมริกันบรรยายให้เธอฟังเกี่ยวกับมือสีน้ำเงินของผีชุมชนประกอบด้วย ของผู้ที่ไม่ได้เห็นอนาคตของพวกเขารวมถึงผู้เสียชีวิตทั้งหมดที่พบในบ้านร้างแต่งตัวเป็นคนธรรมดาตัวแทนมุ่งหน้าไปที่คลับผี แต่เพื่อจะเข้าไปแขกจะต้องเล่นเกมรัสเซียนตัวแทนเฝ้าดูด้วยความสยองขวัญแต่เมื่อผู้นำของการเคลื่อนไหวขึ้นเวทีพวกเขาก็เปิดเผยตัวตนและจับกุมเขาในระหว่างการสอบสวนดิมิทรีพยายามค้นหาว่าใครเป็นคนจ้างสมาชิกกอมือบลูที่โจมตีฮอกแต่ซันเดอร์แลนด์ปฏิเสธที่จะตอบคำถามใดๆโดยตระหนักดีว่าอะไรอยู่ข้างหน้าในวิสัยทัศน์ของเขาตัวแทนกอล์ฟได้ยิน เขาเป็นผู้กระทำความผิดในคดีการตายของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อซิเลีย ซึ่งถูกทรมานด้วยความทรงจำเหล่านี้กอล์ฟทิ้งจดหมายไว้ให้ เดมิทรี เขาตัดสินใจที่ชะตากรรมลิขิตในจดหมายฉบับสุดท้ายของเขา เอ แอล ให้ความหวังแก่ทุกคนที่มองเห็นบางสิ่งที่เลวร้ายในวิสัยทัศน์ของพวกเขาเขาให้คำมั่นกับผู้คนว่าอนาคตสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอพบลอยที่โรงพยาบาลและลอยบอกกับผู้ร่วมขบวนการของเขาว่าเขาต้องการทำให้เป็นทางการในขณะเดียวกันมาร์คพาภรรยาไปที่ชายฝั่งเพื่อพักผ่อนสุดโรแมนติกในสุดสัปดาห์แต่การพักผ่อนของพวกเขาถูกขัดจังหวะด้วยการโทรศัพท์เบนฟอร์ดได้รับแจ้งว่าพบอาชญากรที่มีรอยสักรูปดาวบนมือแล้วซึ่งมาร์คเห็นในนิมิตของเขาไซมอนเสนอให้เล่นโป๊กเกอร์กับผู้ร่วมขบวนการของเขาหากเขาชนะความลับจะยังคงเป็นความลับและไม่มีใครรู้เกี่ยวกับไฟดับหากลอยชนะนักวิทยาศาสตร์จะแถลงอย่างเป็นทางการไซมอนมั่นใจว่าโชคช่วย จะอยู่ฝ่ายเขาฮอกกำลังปกป้องพยานในคดีอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรที่มีรอยสัก ในตอนกลางคืนจานิสขอความช่วยเหลือจากเดมิทรีและเบนฟอร์ดและมาร์คจำบุคคลนั้นได้จากวิสัยทัศน์ของเขาไม่ต้องการเสี่ยงมากยิงอีกครั้งเปลี่ยนแปลงชะตากรรมและฆ่าผู้ต้องสงสัยลอยบรับและชนะเกมเขาปฏิเสธเงินและขอให้ผู้ร่วมมือของเขาเตรียมพร้อมสำหรับการประกาศจานิสได้รับภาพขยายของผู้ต้องสงสัยคนแรกและตอนนี้จัดการเห็นแหวนบนมือของเขาได้แล้วนี่อาจเป็นเบาะแสสำคัญครั้งแรก เบนฟอร์ดบอกภรรยาว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างและกำจัดชายที่มีรอยสักรูปดาวบนมือได้แต่ในขณะเดียวกันก็มีแผนการใหม่เกิดขึ้นโดยมีบุคคลอื่น ที่มีรอยสักเดียวกันเข้าร่วมด้วยยอเขาส่งกระเป๋าเดินทางที่มีแหวนให้กับชายชราที่ไม่ทราบชื่อผู้เชี่ยวชาญสามารถระบุสัญลักษณ์อัลฟาบนแหวนที่เป็นของผู้ต้องสงสัยคนแรกได้แต่ยังไม่มีใครระบุความหมายที่แน่ชัดได้ข้อมูลใหม่เผยออกมา เอ็น เอส เอ ค้นพบว่าหลายเดือนก่อนมีการโทรที่น่าสงสัยเพื่อ โทรศัพท์ของดิมิทรี ดิมิทรีรู้ว่ามีสายใดถูกส่งต่อไปและเรียกร้องให้เขาแจ้งข้อมูลของผู้โทรซึ่งเป็นวิธีเดียวที่เขาจะป้องกันการตายของตัวเองได้มากพบข้อความในโทรศัพท์ของภรรยาเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของเขาเขาพยายามหาว่าเพื่อนคนไหนที่ทรยศต่อเขาแต่ทั้งแอรอนและสแตนต่างโกรธเคืองกับความสงสัยของมาร์คและปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆตัวแทนฟังการบันทึกเสียงการสนทนาทางโทรศัพท์ที่ดิมิทรีได้รับพวกเขาสามารถระบุได้ว่าผู้หญิงนิรนามคนนั้นอยู่ในฮ่องกงแม้ว่าเจ้านายจะสั่งการก็ตาม มาร์คแจ้งดิมิทรีว่าพวกเขากำลังบินไปฮ่องกง เจ้าหน้าที่มาถึงฮ่องกง ซึ่งมีเพื่อนร่วมงานในพื้นที่รอพวกเขาอยู่แล้ว สแตนโกรธมากที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาไม่เชื่อฟังคำสั่งแต่มาร์คเสี่ยงงานของเขาเพื่อช่วยเพื่อนของเขาและอย.กล่าวกับประเทศชาติ ด้วยแถลงการอย่างเป็นทางการเขายอมรับว่าในวันเกิดเหตุภัยพิบัติพวกเขากำลังทำการทดลองลับ และรับผิดชอบ เต็มที่แต่เมื่อฟังคำพูดของนักวิทยาศาสตร์มาร์คสงสัยว่าสาเหตุที่แท้จริงอาจซ่อนอยู่ที่อื่น สแตนเรียกร้องให้ นักวิทยาศาสตร์ถูกนำตัวมาให้เขาสอบปากคำ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นไซมอนคัมปอสเดินเข้าไปในสำนักงานของสแตนเองนักวิทยาศาสตร์ยืนกรานว่าเขาไม่เห็นด้วยกับเพื่อนร่วมงานและเชื่อว่ามีคนอื่น ทำให้เกิดไฟดับเขาตกลงที่จะช่วยสืบสวน หากเจ้าหน้าที่อนุญาตให้เขาเข้าถึงข้อมูลที่เป็นความลับฮอกพบกับลอยที่โรงพยาบาลและเสนอการปกป้องเขาเพื่อแลกกับข้อมูลแต่ลอย ปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือและขออยู่คนเดียว เจ้าหน้าที่พยายามค้นหาผู้หญิงที่โทรหาเดมิทรีให้ทำเช่นนั้นมาร์คต้องแหกกฎอีกข้อเขาขู่เจ้าของร้านกาแฟที่พยายามกักเก็บข้อมูลที่จำเป็นไว้สแตนแสดงภาพถ่ายดาวเทียมของไซมอนที่เปิดเผยหอคอยประหลาดนักวิทยาศาสตร์ ยอมรับว่าหอคอยเป็นสิ่งประดิษฐ์ของเขาเลเซอร์ที่ออกแบบมาเพื่อเร่งการก่อตัวของพลาสมา ไซมอนไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร เทคโนโลยีในการสร้างสิ่งเหล่านี้ ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาแต่ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือเขาเป็นผู้ประดิษฐ์เลเซอร์ แต่ภาพถูกถ่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เจ้าหน้าที่ได้แจ้งไซมอนเกี่ยวกับดีกิเบินส์ซึ่งน่าจะเป็นผู้สร้างเลเซอร์เหล่านี้นักวิทยาศาสตร์สัญญาว่าจะช่วยค้นหาบุคคลที่ขโมยความคิดของเขาลอยขอให้แพทย์ประจำตัวส่งดิเลนไปที่คลินิกที่ปลอดภัยกว่าแต่หลังจากการประกาศนักวิทยาศาสตร์ก็สูญเสียความน่าเชื่อถือ และแพทย์ก็ปฏิเสธที่จะช่วยเขาจากนั้นโอลิเวียก็เข้าแทรกแซงเธอสัญญาว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้แน่ใจว่าเด็กชายจะปลอดภัยมาก และเดมทรีพบร้านกาแฟที่ผู้หญิงที่โทรมาทานอาหารกลางวันเธออนุญาตให้เจ้าหน้าที่ นั่งลงแต่ยอมรับว่าเธอรู้สึกเสียใจที่โทรไปและการเยี่ยมเยือนของพวกเขาอาจทำให้ทุกอย่างแย่ลงเท่านั้น ผู้หญิงคนนั้น อ้างว่ามือปืน ที่เอาชีวิตของเดมิทรีจะเป็นเบนฟอร์ด เป็นหลักฐานคนแปลกหน้าให้หมายเลข serial ปืนของมาร์กตกตะลึงกับสิ่งที่เขาได้ยินมาร์กเสียอารมณ์ และสร้างสถานการณ์เขาจับผู้หญิงเป็นตัวประกันและออกจากร้านอาหาร เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ในพื้นที่มา ถึงและมาร์กถูกบังคับให้ถอยในขณะที่มาร์กอยู่ในปัญหาที่ร้ายแรงในฮ่องกง โอลิเวียกำลังผูกมิตรกับลอยนักวิทยาศาสตร์บอกเธอเกี่ยวกับคู่ขนาน ในขณะเดียวกันเดอกิบบอนไปเยี่ยมบ้านของซีดีแลนด์กำลังเตรียมตัวสำหรับการโอนย้ายลอย และโอลิเวียกล่าวคำอำลากันอย่างอบอุ่นแต่หมอสังเกตเห็นบางอย่างฉันคิดถึงหน่วยพยาบาลฉุกเฉินที่กลายเป็นคนหลอกลวงพวกเขาเปิดฉากยิงใส่ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และทิ้งดีแลนไว้พาลอยไปลอยฟื้นคืนสติในห้องใต้ดินฮอกถูกใส่กุญแจมือและมอบหมายให้ซ่อนตัวในที่ปลอดภัยซึ่งเขาสามารถทำงานต่อไปได้ ผู้ที่ต้องการเขาพบตัวแทนทันทีที่พวกเขาย้ายเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ที่ปลอดภัย ดิมิทรี พบเจนิสหมดสติ ในขณะเดียวกันเซมอนถูกนำตัวไปที่ห้องใต้ดิน เพื่อพบเพื่อนเก่านักวิทยาศาสตร์ พยายามทำความเข้าใจว่าใคร และทำไมพวกเขาถึงถูกจับตัวไป แต่คำตอบมาอย่างไม่คาดคิดชายชราคนเดิม ที่เพิ่งได้รับกระเป๋าเดินทางพร้อมแหวนมาถึงที่ห้องใต้ดิน ผู้ลักพาตัวแนะนำตัวเองว่าชื่อฟลอโซเขาชี้แจงว่าเขาจะไม่อ่อนโยน และตัวประกันควรตอบคำถามของเขาอย่างแม่นยำมาก มี ความทรงจำของเขาที่ถูกซ่อนไว้ก่อนหน้านี้เบนเฟอร์จำได้ว่า ในคืนนั้น เขากำลังคุยกับลอยทางโทรศัพท์ต่อมามาก เปิดเผยความทรงจำอีกอย่างหนึ่ง กับเอเรนในการสนทนากับลอยเขาพูดถึงไฟดับครั้งที่สองและออยยังคงนิ่งเงียบ โดยตระหนักว่าการเปิดเผยของเขาอาจนำไปสู่หายนะแต่ฟลอโซหาทางทำให้นักวิทยาศาสตร์ พูดได้เขาตัดนิ้วของเซมอนต่อหน้าต่อตาของลอยทันทีเจ้าหน้าที่ค้นพบว่าที่ไหน นักวิทยาศาสตร์ที่ถูกคุมขังกำลังถูกคุมขังระหว่างทางไปยังห้องใต้ดิน ดิมิทรีโทรหาเจนิส และขอให้เธอเข้าร่วมปฏิบัติการ ที่ไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไปลอยเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างการทดลอง โดยให้รายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงในขณะนั้น เจ้าหน้าที่บุกไปที่สถานที่แตกลับกลายเป็นว่าว่างเปล่าสิ่งเดียวที่รอเจ้าหน้าที่อยู่คือกับระเบิดที่ขับรถไปรอบ เมืองมากจำแผนที่จากวิสัยทัศน์ของเขาได้และรู้ว่าจะต้องค้นหานักโทษที่ใดในตอนนี้ลอย และเซมอนกำลังเตรียมพร้อมสำหรับ การประหารชีวิตเจ้าหน้าที่ได้ชนร้านค้าร้าง และช่วยนักวิทยาศาสตร์ ไว้ได้เซมอนถูกบรรทุกขึ้นรถพยาบาลแต่ข้างในเขาได้พบกับฟลอโซชายชราขอโทษสำหรับนิ้ว และอธิบายว่าเป็นการเบี่ยงเบนความสงสัยจากเด็กชาย และเพื่อให้แน่ใจว่าเซมอนไม่มีความปรารถนาที่จะกบฏเขาเตือนเขาว่าเซมอนเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกหลายเดือนก่อนหน้านี้ หลังจากงานศพของพ่อของเขาบุคคลที่ไม่รู้จักพานักวิทยาศาสตร์ไปดูเกมเบสบอลและสั่งให้เขาสวมแหวนด้วยเหตุนี้เขาจึงยังมีสติอยู่ คนอื่นๆ ปิดไฟปฏิบัติการนำโดยดีกิบเบนส์เจนิสแจ้งเซมอนว่า เขาจะถูกควบคุมตัวเป็นเวลาสักพักชายหนุ่มแสดงการแสดงและจัดการหลบหนีแต่ไม่นานเมื่อเขามาถึงแคนาดาหอกำลังรอเขาอายุแล้ว พร้อมกับทหารติดอาวุธหอตกลงที่จะอยู่ในแคนาดา เพื่อให้เซมอนสามารถไปเยี่ยมครอบครัวของเขาแต่เซมอนอีกครั้งฉลาดกว่าเจ้าหน้าที่และหลบหนีแม้ว่าจะสวมสร้อยข้อมือพิเศษเซมอนมุ่งหน้าไปที่เรือที่เป็นของเพื่อนเก่ามั่นใจว่า จะไม่มีใครพบเขาที่นั่นอย่างไรก็ตามหอพบเขาเพื่อ เรือมาถึงก่อนเขาด้วยซ้ำ ทั้งคู่กลับมาที่บ้านของไซมอน โดยแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครอบครัว เตรียมตัวสำหรับอาหารเย็น และลุงเท็ดดี้ของพวกเขาก็มาถึงไซมอนเปิดประตูให้ญาติของเขา และได้รับการต้อนรับจากฟลอสโซระหว่างอาหารเย็นมีสายเข้ามาและแม่ของไซมอนบอกว่าเป็นแอนนาเบลน้องสาวของเขาที่ออกจากบ้านหลังจากที่ไฟดับฟลอสโซขัดขวางไม่ให้ไซมอนรับโทรศัพท์และแสดงวิดีโอให้เขาดูน้องสาวของเขาถูกจับเป็นตัวประกัน เพื่อให้แน่ใจว่าไซมอนจะไม่พยายามหลบหนีอีกครั้ง แสดงให้เห็นถึงความจริงจังของความตั้งใจของเขาต่อไปฟลอโซแสดงให้ไซมอนเห็นศพ ในท้ายรถของเขาชายชราจากเรือเบื่อหน่ายกับการแบล็กเมย์ไซมอนตัดสินใจที่จะเป็นอิสระเขาโจมตีฟลอสโซและหยุดหัวใจของเขามากพาลอยมาที่บ้านของเขาและขอให้เขาจำทุกอย่างจากวิสัยทัศน์ของเขาทั้งสองคอนอรู้สึกไม่สบายใจแต่เอเย่นรู้ว่าสิ่งนี้มีความสำคัญต่อการสืบสวนของเขาดิมิทรีมั่นใจว่าคำทำนายของหญิงสาวชาวฮ่องกงจะไม่เป็นจริงเพราะเขามอบปืนของมาร์คเพื่อทำลายล้างแต่พยายาม เพื่อเปลี่ยนอนาคตล้มเหลวปืนหายไปเจ้าหน้าที่บินไปโซมาเลีย เพื่อตรวจสอบโครงสร้างแปลกๆด้วยตนเองไซมอนเป็นส่วนหนึ่งของการสำรวจแต่เขาปฏิเสธอาวุธในขณะเดียวกันในลอสแองเจลิสมาร์คแจ้งหัวหน้าของเขาว่าเขาได้ค้นพบชื่อจริงของดีกิบันคืออเดสันฟรอสต์และด้วยเหตุผลบางอย่างเขาจะเชื่อมโยงกับชาลีทีมเจ้าหน้าที่ถูกโจมตีไกด์ของพวกเขาพยายามอธิบายว่าพวกเขากำลังทำภารกิจด้านมนุษยธรรมแต่สิ่งนี้ไม่ได้หยุดชาวโซมาเลียที่ฆ่าล่ามผู้นำชาวโซมาเลียตระหนักว่าเขากำลังถูกโกหก เขาได้เห็นชาวต่างชาติมาถึงและสร้างหอคอยขึ้นมาหลายปีแล้ว เขาขังผู้มาเยือนไว้และสัญญาว่าจะฆ่าพวกเขาทีละคนเจ้าหน้าที่จัดการทำให้ผู้คุมไร้ความสามารถและยึดอาวุธของพวกเขาพวกเขาไปถึงเฮลิคอปเตอร์แต่ก็ถูกคนในพื้นที่ปล้นไปแล้ว ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องคิดแผนใหม่ทีมโจมตีคู่ต่อสู้แต่ไม่มีเวลาหลบหนีพวกเขาเผชิญหน้ากับผู้นำอีกครั้งคราวนี้ทุกคนเข้าใจว่าไม่มีโอกาสที่จะสู้กลับผู้คุมคนหนึ่งเพราะความกลัวเผยความจริง เกี่ยวกับผู้เยี่ยมชมที่รู้ว่าพวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ชาวโซมาเลียเรียกร้องค่าไถ่จำนวนมากเพื่อช่วยให้เขายึดครองประเทศเจนิสพยายามโน้มน้าวผู้นำเธอโน้มน้าวเขาได้ว่าภารกิจของงอพวกเขาไม่ใช่การเริ่มสงครามแต่เพื่อป้องกันสงครามชาวโซมาเลียช่วยกลุ่มเข้าถึงหอคอยแห่งหนึ่งไซมอนตรวจสอบโครงสร้างด้วยความประหลาดใจโดยสังเกตว่ามันถูกสร้างขึ้นตามการออกแบบของเขาทุกประการ แต่ก่อนที่เขาจะพัฒนามันขึ้นมาดิมิทรีค้นพบวิดีโอเทปที่เก็บไว้ในหอคอยเป็นเวลา สิบแปด ปีในเทปชาวโซมาเลียจำเขาได้ เพื่อนร่วมเผ่าที่เขาเชื่อว่าเสียชีวิตระหว่างไฟดับครั้งแรกเจ้าหน้าที่ยังระบุชื่อผู้เขียนการทดลองด้วยซึ่งก็คือดีกิบันส์ที่กำลังสำรวจอุโมงค์ของหอคอยเจ้าหน้าที่พบห้องปิดที่ชาวบ้านถูกคุมขังอยู่โดยตัดสินจากเดอะริเมนส์ผู้เข้าร่วมการทดลองถูกสังหารผู้นำโซมาเลียโกรธมากกับสิ่งที่เขาเห็นและวางงอแผนที่จะแก้แค้นชาวอเมริกันแต่วก็กลับลงมือเร็วกว่าทิ้งให้ผู้นำโซมาเลียนอนอยู่กับเพื่อนร่วมเผ่าของเขาดิมิทรีทบทวนเทปอีกครั้งและไม่กี่วินาทีต่อมาก็ทำให้เขาตกใจดีกิบันส์จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เรียกชื่อเขาโดยบันทึกจะถูกส่งไปที่อพาร์ตเมนต์มาร์คดูข้อความที่กิบเบนส์ทิ้งไว้หลายปีก่อนตามเบาะแสของอาชญากรเบนเฟอร์ถอดรหัสหมากรุก และกดหมายเลขโทรศัพท์ที่กิบเบนส์ทิ้งไว้ให้โดยเฉพาะกับเจ้าหน้าที่มาร์คมาถึงชมรมหมากรุกกอเพื่อพบคนที่สามารถช่วยค้นหานักวิทยาศาสตร์แต่พยานเพียงคนเดียวถูกฆ่าเบนเฟอร์ตระหนักว่ามีใครบางคนในแผนกลัวหลายข้อมูลเพื่อค้นหาว่าใครคือคนทรยศเอเจนต์วอลเกอร์รวบรวมทุกคนใน ห้องประชุมและทีมพิเศษค้นหาสำนักงานของพนักงานพบจุดบกพร่องบนโต๊ะของมาร์คทุกคนที่สามารถเข้าถึงสำนักงานตกอยู่ภายใต้ความสงสัย สร้างความตึงเครียด ให้กับเพื่อนร่วมงานเจ้าหน้าที่สงสัยเจนิสมากที่สุด เมื่อไม่นานมานี้เธอล่าหยุดไปหลายวัน ซึ่งเธอพยายามอธิบายแต่เธอเบี่ยงเบนความสงสัย โดยกล่าวหามาซีเพื่อนร่วมงานที่มีปัญหาด้านครอบครัวดิมิทรีตรวจสอบ ภาพจากกล้องและสังเกตเห็นรูปแบบที่มาซีส่งสัญญาณด้วยถ้วยกาแฟมาร์กเงยหน้าขึ้นมองเด็กผู้หญิง และเธอก็เข้าใจ มาซีฆ่าเพื่อนร่วมงานของเธอ และวิ่งออกไปนอกสำนักงานผู้สมรู้ร่วมคิดของเธอมาถึงบนมอเตอร์ไซค์เพื่อช่วยเธอหลบหนีแต่เจนิสสามารถป้องกันการหลบหนีได้เบนเฟอร์ได้รับสายจากเดซนฟรอสต์เขาเสนอให้ตัวแทนพบปะเป็นการส่วนตัวและสัญญาว่าจะโทรกลับเจนิสและเซมมุ่งหน้าไปที่โรงจอดรถใต้ดินที่ซึ่งหญิงสาวหยุดกระทันหันเธอแจ้งนักวิทยาศาสตร์ว่าได้รับสัญญาณแล้ว เจ้านายของเธอพร้อมที่จะคุยกับเขาเสมอตระหนักว่ามาซีเป็นแค่สิ่งที่ทำให้เสียสมาธิคนทรยศตัวจริงมี ดิมิทรีตามล่ามาซีเพื่อหาว่าเธอส่งปืนให้ใคร แต่เธอบอกเพียงว่าการป้องกันการตายของดิมิทรีเป็นไปไม่ได้เจ้าหน้าที่ได้รับสัญญาณว่าอาชญากรที่มีปืนของมาร์กกำลังก่ออาชญากรรมในใจกลางเมืองดิมิทรีก้าวไปข้างหน้าพยายามเบี่ยงเบนความสนใจชายคนนั้น และโน้มน้าวให้เขาปล่อยตัวตัวประกันทันทีที่ผู้ต้องสงสัยลดการป้องกันดิมิทรียิงแม้ว่า จะได้ผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จแต่ก็ไม่มีทางออก ปืนใน The Attackers Possession มีหมายเลขซีเรียลที่แตกต่างกันเอเจนต์ดิมิทรีเตรียมงานแต่งงานของเขา โดยพยายามไม่คิดถึงอนาคตแต่ในขณะที่เจ้าสาว และแขกรอเขาที่โบสถ์ดีกิบเบนส์โจมตีเขาที่บ้านของเขามาร์กตัดสินใจแจ้งให้ภรรยาทราบเกี่ยวกับเพื่อนที่หายตัวไปของเขา และในขณะที่เธอคุยโทรศัพท์อยู่ดีกิบเบนส์นั่งลงข้างๆชาลีเอเจนต์สอบสวน ชาลีอย่างระมัดระวังและหญิงสาวก็อธิบายบทสนทนาของเธอกับคนแปลกหน้า เธอยังยื่นรูปที่ชายชราทิ้งไว้ให้เธอด้วยมาร์กและเพื่อนร่วมงานของเขาเตรียมที่จะ เยี่ยมชมที่อยู่ที่ดีกิบเบนส์ให้มาพร้อมกับภาพ ในขณะเดียวกันดิมิทรีพบว่าตัวเองอยู่ภายใต้ความเมตตาของปืนที่คนร้ายได้ติดไว้กับอุปกรณ์พิเศษ นักวิทยาศาสตร์ที่บ้าคลั่งเล่าให้ตัวประกันฟังอย่างกระตือรือร้นเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์เบนเฟอร์มาถึงสถานที่ที่กำหนดไว้ในที่สุดวัยรุ่นคนหนึ่งก็เข้าหาเจ้าหน้าที่ และยื่นเป้สะพายหลังที่มีโทรศัพท์ให้เขาเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งของอาชญากรทั้งหมด โดยไม่ถามคำถามใดๆ เพื่อช่วยชีวิตเพื่อนของเขาเขา ทิ้งเพื่อนร่วมงานไว้ข้างหลังและขึ้นรถที่เตรียมไว้หลบเลี่ยงการไล่ล่าดีกิเบนส์ได้สำเร็จเขาสั่งให้มาร์กไปตามทางหลวงผ่านชนบทโดยดูนาฬิกาของเขาตลอดเวลาเจ้าหน้าที่ยังคงเดินทางต่อไปผ่านภูเขาในที่สุดเขาก็เห็นดีกิเบนส์ชายชรายกปืนขึ้นและสั่งให้เจ้าหน้าที่ใส่กุญแจมือตัวเองมาร์กเบี่ยงเบนความสนใจชัด ชายชราและโจมตีเขาเขาเรียกร้องให้กิบเบนส์พาเขาไปหาดิมิทรีแต่มีบางคนไม่ต้องการให้พยานมีชีวิตอยู่อีกต่อไปนักวิทยาศาสตร์ ถูกกำจัดเมื่อเขาตายเขาไม่มี ถึงเวลาที่จะบอกมาร์กว่าดิมิทรีอยู่ที่ไหน ไปยังตำแหน่งสุดท้ายที่ซากของดีกิบเบนส์เบนเฟอร์บุกเข้าไปในอาคารและพบเพื่อนของเขาเหลือเวลาน้อยกว่า สอง นาทีก่อนที่การยิงอัตโนมัติ และมาร์คพยายามแก้ปริศนาของนักวิทยาศาสตร์ เพื่อหยุดกลไก ตัวนับเวลาถึงศูนย์และปืนก็ยิงแต่ในตอนนี้มาร์คสามารถยกปืนขึ้นได้และดิมิทรีก็รอดชีวิตทันทีที่ดิมิทรีลุกจากเก้าอี้นำชล้างแผนที่ของนักวิทยาศาสตร์ทำลายหลักฐานและเบาะแสทั้งหมดมาร์คสั่งการเขา เพื่อนร่วมงานเพื่อหาคำตอบของ Frost Blueprint และพิจารณาว่ามันเชื่อมโยงกับไฟดับครั้งที่สองได้อย่างไร ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ที่บ้าคลั่งกล่าวถึงชายแปลกหน้าปรากฏตัวที่บ้านของโอลิเวียเขาพูดจาไม่รู้เรื่อง โดยอ้างว่าสามีของหมอคือลอย ในขณะเดียวกันเจนิสส่งพิมพ์เขียวของฟรอสต์ให้กับศาสตราจารย์ด้านโบราณคดีแต่กลุ่มคนที่สายลับสองหน้าทำงานอย่างลับๆกลับ เรียกร้องให้เธอขโมยต้นฉบับและส่งมอบให้ฮอกถูกบังคับให้เสี่ยงเธอขโมยพิมพ์เขียว จากสถาบันและแอบเข้าไปในสำนักงานเพื่อ หยิบสำเนาสุดท้าย ถึงเวลาที่จะบอกมาร์กว่าดิมิทรีอยู่ที่ไหน เด็กสาวตระหนักว่าความหลอกลวงของเธอถูกเปิดเผยแต่เบนฟอร์ดเลื่อนการสนทนาและกลับไปคุยกับนักวิทยาศาสตร์ ตามที่ชายชราบอกแบบแปลนที่ดีกิบเบนส์มีคืออุปกรณ์บางอย่างสำหรับนับวันถอยหลังหนึ่งในนั้นคือวันที่ หก ตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่ไฟดับคำพูดของฟรอสต์วงเวียนอยู่ในใจของมาร์คและความคิดก็ผุดขึ้นมาเขาทุบชิ้นส่วนนอนหน้าอกขนาดใหญ่ ที่แขวนอยู่บนกระดานด้านในออกตัวแทนพบแหวนที่มีสัญลักษณ์ที่ไม่รู้จัก โอลิเวียพบกับกาเบรียลชายแปลกหน้าอีกครั้งเขาพูดคำไร้สาระแบบสุ่มซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ในที่สุด ผู้หญิงคนนั้นก็สามารถแยกแยะปะ ประเด็นหลักได้ชายคนนั้นถูกไฟดับหลายครั้งและกลายเป็นเหยื่อของการทดลองของฟรอสต์ผู้เชี่ยวชาญให้ผลการวิเคราะห์แหวนของฟรอสต์แก่เหล่านักวิทยาศาสตร์และไซมอนก็ การค้นพบ ที่น่าทึ่งภายในวงแหวนคืออุปกรณ์ที่ทำให้ผู้สวมใส่ยังคงมีสติ ในระหว่างที่ไฟดับเจนส์พบกับผู้บังคับบัญชาของเธอหลังจากล้มเหลว ในภารกิจด้วยพิมพ์เขียวเธอได้รับโอกาสครั้งสุดได้ครั้งนี้เธอต้องดึงแหวนจากเดอะวอร์ดและกำจัดเบนเฟอร์บนซิตี้บริสเซมพบน้องสาวของเขา และเนเบส่งข้อความถึงพี่ชายของเธอว่าพวกเขาต้องการเขาและแหวนซึ่งมันมีเวลาเพียง สิบสอง ชั่วโมงมิฉะนั้นน้องสาวของเขาจะถูกฆ่าเดมิทรีมาถึงที่เกิดเหตุและพบว่ามีคน การกำจัดผู้ที่รอดชีวิตจากวันตายที่คาดการไว้ทั้งหมด ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเซมอนจำรหัสตู้เซฟได้เมื่อลอยด์วางแหวนไว้ข้างในทันทีที่นักวิทยาศาสตร์ถูกทิ้งไว้คนเดียวเขาตัดสินใจใช้โอกาสนี้ เพื่อช่วยชีวิตน้องสาวของเขาเจ้าหน้าที่ระบุตัวเพชฌฆาตที่กำจัดผู้รอดชีวิตทั้งหมด กลายเป็นเอ็มซิงเกิลเจ้าหน้าที่จับคนโรคจิตได้ในขณะที่เขา พยายามกำจัดเหยื่ออีกรายแต่แม้จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเธอเจ้าหน้าที่ก็บังเอิญไปโดนหญิงสาว มาร์คพบมินิแวนและแอนนาเบลอยู่ข้างในเขาแจ้งให้ไซมอนทราบแต่ก็สายเกินไปแล้วนักวิทยาศาสตร์ จึงหลบหนีไปพร้อมกับแหวน เจ้าหน้าที่สืบสวนไซมอนและข้อแก้ตัวของงอเขาสำหรับวันไฟดับ โดยใช้ซอฟต์แวร์พิเศษ พวกเขาได้พิสูจน์ว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งที่สนามเบสบอล โอลิเวียพากาเบรียลไปที่สำนักงานของมาร์คเพื่อช่วยค้นหาเบาะแสตามคำบอกเล่าของคนบ้ากำแพงของเบนอร์ดเต็มไปด้วยข้อผิดพลาดและเขาบังคับให้เจ้าหน้าที่ทำทุกอย่างใหม่ ตามสมุดบันทึกของเขาระหว่างอการสอบสวนกาเบรียลบอกว่าฟรอสต์ไม่ใช่คนเดียว ผู้นำมีบางคนที่สำคัญกว่ามาก และเขาจะดับไฟอีกครั้งในไม่ช้านี้ชายแปลกหน้าที่วิกลจริต แสดงภาพของบุคคลนี้กลายเป็นชายที่ไซมอนกำลังคุยด้วย ในขณะนี้กาเบรียลถูกกำหนดให้ส่งตัวไปยังบ้านที่ปลอดภัย และจานิสแจ้งผู้บังคับบัญชาของเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้มินิแวนอตกลงไปในกับดักแต่แทนที่จะเป็นคนบ้าประหลาดคนนั้น มันคือมาร์คที่ปลอมตัว อยู่ข้างในแต่ปฏิบัติการของเอเจนต์ไม่ได้จบแค่นั้น เขาจัดการแทรกซึมเข้าไปในที่ซ่อนของคนร้าย และจับผู้นำมาร์ครู้ว่าใคร คนทรยศในแผนกของพวกเขาคือแต่เจนิสยังคงไม่บอกความจริงเธออ้างว่าเธอทำงานให้กับ ซี ไอ เอ เท่านั้นเบนเฟอร์เริ่มสอบสวน ผู้ต้องสงสัยหลักเขาต้องการทราบว่าคนร้ายทำให้เกิดไฟดับทั่วโลกได้อย่างไร แต่นักวิทยาศาสตร์มั่นใจว่ามันไม่สำคัญไม่ว่าวันจะดำเนินไปอย่างไรผลลัพธ์จะเหมือนเดิมเบนเฟอร์จะตายในตอนพลบค่ำดิมิทรีมุ่งหน้าไปที่บ้านของเจนส์และพบเซมอนที่นั่นหอกไม่เห็นทางออกอื่น เธอช่วยให้คู่หูของเธอจับกลุ่มเซมอนแม้ว่าพวกเขาจะ การจัดเตรียมก่อนหน้านี้แม้จะมีคำเตือนมาร์คสูญเสียการควบคุม และใช้ฟอร์สเพื่อค้นหาว่าแผนไฟดับทั่วโลกเกิดขึ้น เมื่อใดสแตนตระหนักว่าเบนเฟอร์ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้และสั่งให้ย้ายเขาออกจากสำนักงานเวลา สิบแปดนาฬิกาผู้คนหลายพันคนรวมตัวกันบนท้องถนน เพื่อให้แน่ใจว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายอย่างถูกต้องแต่ผู้หญิงก็ตัดสินใจเปลี่ยนชะตากรรมของเธอและออกจากเมือง พร้อมกับห่วงโซ่เหตุการณ์ของชาลีมาร์คโอการเปลี่ยนแปลงเขาเริ่มการต่อสู้ ในบาร์และลงเอยอในห้องขังโดยเหลือเวลาอีกเพียงชั่วโมงเศษก่อนถึงช่วงเวลาแห่งความจริงตัวละครทั้งหมดพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ต่างๆ แต่สแตนยื่นประกันตัวให้กับมาร์คและทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางเจ้าหน้าที่กลับไปที่สำนักงาน เนื่องจากมีรายงานการวางระเบิด ในเวลาเดียวกันลอยพบโอลิเวียและขอให้เธอกลับบ้านเพื่อที่พวกเขาจะได้สร้างคำคัก เนืนี้ขึ้นมาใหม่ จากความทรงจำร่วมกันแผนของนักวิทยาศาสตร์ อาคาร เอฟ บี ไอ ถูกโจมตีโดยแอสเซนสวมหน้ากากแต่ก็ไม่หยุดมาร์คและเขาก็พบว่าแต่ว่าเองอยู่ในจุดของเขาที่แผนที่พร้อมเบาะแสไซมอนแทรกซึมเข้าไปในห้องเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทเพื่อแฮกคอมพิวเตอร์และป้องกันไม่ให้ไฟดับอีกครั้งในเวลาที่กำหนดลอยอโทรหามาร์คและแจ้งวันที่ไฟดับครั้งต่อไปภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าด้วยสมุดบันทึกของกาเบรียลเบนฟอร์ดรู้เวลาที่แน่นอนที่ไฟดับจะเกิดขึ้นใน สิบสอง นาทีอาชญากรสวมหน้ากากทำลายสำนักขังขานและงานทั้งหมดของเขาแต่เอเจนต์รอดชีวิตและพยายามต่อสู้กับไซมอน สังเกตเห็นว่ามีคนเข้าควบคุมโปรแกรมจากระยะไกลและเขาไม่สามารถหยุดมันได้ดิมิทรีสงสัยว่า นักวิทยาศาสตร์ทำโดยตั้งใจแต่เซมอนสาบานว่าเขากำลังพยายามป้องกันหายนะมากจัดการเตือนเจ้านายของเขาเกี่ยวกับไฟดับครั้งต่อไปแต่เขาไม่สามารถออกจากอาคารได้และถูกล้อมรอบด้วยทหารรับจ้างติดอาวุธอีกครั้งโดยเหลือเวลาอีก สามสิบ วินาทีก่อนอการระเบิดมากวิ่งไปที่ทางออกแต่ในขณะนั้นกลไกก็เปิดใช้งานและโลกก็หยุดนิ่งอีกครั้งแวบหนึ่งไปสู่อนาคตนี่คือจุดที่ซีรีส์จบลง